Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะ บอกเลยเลขไมล์แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสาม รถใช้งานแค่ สอง ปี หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ สีเนี่ยเป็นสีที่สวยมากๆ เป็นสีเทานมนะ อ่า Polymetal Gray Metallic นะ สีชื่อภาษาอังกฤษเขานะครับ ต้องบอกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย ดีไซน์เขาสวยมากนะ อ่า ตัวนี้มาด้วยรุ่นท็อปสุดครับ เขาเรียกว่ารุ่น สองจุดศูนย์ SP นะฮะ สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าซื้อเดือนมิถุนายนเดือน หก นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานแค่ประมาณ สอง ปีกับอีก สอง เดือน วารันตีศูนย์ยังเหลือนะ ตัวนี้เนี่ย วารันตีศูนย์เนี่ยพื้นฐานเขาให้มาเลย สาม ปีแสนโลครับ ยังเหลือวารันตีแล้ววิ่งแค่หมื่นกว่าโล โคตรใหม่ ย้ำว่าสีทุกชิ้นไม่เคยทำ เจ้าของก็ยืนยันไม่เคยทำ แล้วก็ผมก็ใช้เครื่องวัดสีทุกชิ้นสีเดิมนะฮะ ได้สีเดิมสีเทานมแบบนี้เหมือนป้ายแดงทุกประการครับ ด้านหน้าครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยออกห้างล้านสอง หนึ่งล้านสองแสนบาทนะ ซื้อมือสองเนี่ยมาด้าตกเยอะนะฮะ นี่ฮะโลโก้มาด้าเป็นแบบกระจกครับ ตัวนี้จะมีระบบเรดาร์ cruise control นะครับ มีเตือนออกนอกเลนเตือนการชนนะครับ อ่า ไฟหน้าครับต้องบอกว่า Mazda เนี่ยทำออกมาสวยมากๆนะ มีความคมมากๆนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกครับ เป็น แอล อี ดี แล้วมีการแบบติดดับแบบ slow ด้วยนะ อ่า นี่คือเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ครับ มีทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นดำเงา gloss black นะ ดูหรูหรามากๆ สีเทานมเนี่ยบอกเลยว่าสวยนะ ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นสีใหม่เลยนะฮะ อ่ารถปีก็ใหม่ ล้อแม็ก มาตัดกับล้อแม็กสีเทาเข้มๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ ก็มาพร้อมกับขอบ สิบแปด นิ้วยางเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะหมื่นโลก็ใหม่ๆอยู่แล้วนะฮะ ยางใหม่ๆติดรถมาครับ กาบซุ้มล้อต่างๆมีมาให้นะ ด้านข้างครับ ก็บอกเลยว่าเป็นรถ ห้า ที่นั่งสไตล์แบบเอ่อ เอส ยู วี crossover นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์นะ พับเบาะราบได้นะครับ ฝาท้ายได้ไฟฟ้าครับ นี่กระจกมองข้างครับ มีไฟเลี้ยวในตัว เห็นไหม เวลาติดแล้วดับเนี่ยมันค่อยๆ slow นะฮะ ต้องบอกว่ามีความสวยงามดูดีมากๆนะครับ เนื้อเลนกระจกมีเตือนรถด้านข้างในมุมอับด้วยนะ เขาเรียกว่า blind spot นะฮะ อ่า ด้านข้าง เสากรอบต่างๆเนี่ยเป็นตัดด้วยดำเงานะ ให้ความเรียบหรู ด้านบนที่เห็นก็จะเป็นหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ นี่คือตัวท็อปสุดนะ อ่า มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Comfort Access ให้ด้วยนะครับ ที่ประตูคู่หน้าครับ รุ่น Mazda เนี่ยเขาจะทำซอกทำไม่ให้เห็นนะ คือมันจะเว้านิดนึง มันจะมีความเว้านิดๆหน่อยๆเนี่ย เราสัมผัสตรงเนี้ย สัมผัสตรงเนี้ย มันก็จะล็อกรถนะฮะ เนี่ยนะ มันจะมีความเว้านิดนึงนะฮะ เขาทำให้มันกลมกลืน นะด้านข้างก็โป่งโป่งประตูเนี่ยนะฮะกาบข้างเนี่ยเป็นกาบสีดำนะตัดกับเนี่ยเดินไล่มาเลยกับซุ้มล้อหลังนะฮะ สีนี้สวยจริงนะเออหมื่นกว่าโล มือเดียวป้ายแดงนะโอ้โหวารันตีก็ยังเหลือนะครับรถปียี่สิบสามฝาท้ายไฟฟ้านี่โลโก้ ซี เอ็กซ์ สามสิบนะฮะกล้องมองหลังมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ Skyactiv G นะฮะ นี่สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกด้วยสามตัวสปอยเลอร์เป็นสีดำเงานะสวยมากนะครับ นี่ สไตล์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ก็คือพับเบาะราบทะลุห้องโดยสารได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางของได้เยอะพื้นต่างๆเนี่ยหมื่นโลก็อย่างที่เห็นนะ ใหม่เหมือนป้ายแดง เครื่องเสียง Bose ครับนี่ซับวูเฟอร์นะเบสหนักๆจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ของ Bose เลยนะถ้าตัวท็อปจะให้ Bose บล็อกขันล้อแม่แรงอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดินี่ให้ดูพื้นหน่อยผมให้ดูว่ามันเดิมจริงโคตรใหม่เลยนะฮะถ้า ถ้ามีชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและคันนี้ผมบอกเลยว่าสีเดิมด้วยครับนะได้สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รถไม่เคยแบบ ชนแน่นอนอ่ะไม่เคยทำสีอ่ะนะง่ายๆเลยอ่ะ นี่เม็ดอาร์คนี่เห็นไหมติ๊กติ๊กเกอร์ที่เป็นเหรียญบาทนะยังอยู่นะหนึ่งเม็ดอาร์คเดิมน็อตฝาท้ายไม่ขยับนะครับ หายากนะครับรถที่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลต้องบอกว่าเจ้าของแรกเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆครับไม่ได้ใช้เลย หมื่นกว่าโลเองอะนะฮะ โอ้โหแล้วรถเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้แค่สองปีเองนะ อ่ะมาดูฝั่งขวาสีสันสวยงามครับสีออก น้ำเงินเข้มๆอ่านะ เทานมนะฮะ บางบางยี่ห้อก็เรียก Sonic Grey นะอย่าง Honda City เรียก Sonic Grey ภายในครับเป็นเบาะหนังออกสีน้ำตาลนะฮะตัดด้วยดำเปียโนนะฮะเห็นไหมทุกชิ้นของเปียโนเนี่ยที่เป็น piano gloss black เนี่ย ติดสติกเกอร์ wrap กันรอยหมดเลยนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ติดมาให้พร้อมกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าตรงนี้ central lock ครับเห็นไหมโลโก้ Bose สวยงามตัดกับพื้นหลังดำ gloss สวยงามมือจับเงามากเป็นสีโครเมียมนะฮะ หรูหราจริงคือต้องบอกว่า Mazda เนี่ยขึ้นชื่อว่าวัสดุภายในตกแต่งได้พรีเมียมมากๆนะครับได้หรูหรา นี่ฮะคอนโซลต่างๆครับคุณดู option เดกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานี่ฮะเป็นพวกระบบช่วยเหลือความปลอดภัยนะอ่า นี่ปิด Park Sensor ปิด Traction Control แล้วก็นี่ระบบ i Start Stop มีมาให้ด้านล่างครับ นี่คือเบาะ Memory Seat สองความจำนะสองจุดนะฮะและนี่ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับ ไฟหน้าออโต้มีระบบ ไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ พวงมาลัยสามก้าน Paddle Shift นะครับมีระบบเรดาร์ Cruise Control วิ่งตามรถคันข้างหน้าได้แล้วก็ควบคุมรถให้อยู่ในเลนได้ด้วยนะครับ อ่า สวยไหมดูสภาพพวงมาลัยก่อนหมื่นโลครับ หมื่นโลเท่านั้นนะ อ่ะนี่ดูเลขไมล์ฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะฮะ โอ้โหไมล์น้อยมากๆนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่าเหมือนป้ายแดง ไปดูจอกลางหน่อยนะนี่จอกลาง Mazda ครับ สวยงามนะ ตั้งอยู่บนคอนโซลครับนะก็มองเห็นง่ายนะครับแล้วก็ดูเรียบหรูอยู่แล้วนะของ Mazda นะครับนี่ใช้งานง่ายเลยนะคะ โอ้โหมีตัวนี้มี Head Up Display ด้วยนะลืมให้ให้ดูมันจะสะท้อนเข้ากระจกหน้าครับเอาไว้ดูความเร็วนะโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ นะฮะดู detail ด้านบนหน่อยมีช่องใส่แว่นต่างๆนะครับ สวยงามนะฮะดีไซน์ของ Mazda เขาทำมาดีนะฮะอ่ะแทนคอนโซลหน้าให้ดูหน่อยนี่เป็นไงสวยๆนะ ตัดด้วยหนังนะครับโอ้โหใหม่มากนะโคตรใหม่เลย นะเบาะเบอร์อะไรก็ยังใหม่กิ๊บๆเลยนะฮะเดี๋ยวกลับมาที่ตรงนี้ก่อน option ตรงนี้มีแอร์ดิจิตอลนะคะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับ อ่านี่หมุนปรับอุณหภูมิตรงนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้เพิ่มแรงลมแอร์นะอันนี้ปุ่มไฟขอทางนะครับ นี่กุญแจครับว่าเป็นกุญแจแบบ ดูเก๋มากปุ่มอยู่ด้านข้าง นะมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับกุญแจสวยงามมากนะหมื่นโลเองอะ นี่ ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือนะฮะแล้วนี่คอนโซลกลางเกียร์เนี่ยเป็นดำเงา gloss black ซึ่ง ทุกชิ้นนะติดฟิล์มใสหมดนะติดฟิล์มใสปิ๊งๆไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ใหม่แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนี่วางแก้วได้สองช่องครับ นี่มีปุ่มเกียร์โหเงามากอ่ะมือหนึ่งชัดๆมีปรับโหมดการขับขี่นะ sport mode เนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมีมาให้ครบครับตรงนี้ก็เป็นตัวเมาส์ควบคุมหน้าจอกลางนั่นเองนะเอาไว้เล่นมัลติมีเดียเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับอ่า เท้าแขนตรงกลางใหม่มากนะบุด้วยหนังออกสีน้ำตาลครับ นะสังเกตมันจะตัดกับตัวเบาะนิดนึงนะเบาะมันจะออก ดำๆหน่อยนะครับนี่ก็จะตัดด้วยน้ำตาลนะนี่เห็นไหมดูเดินด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับหรูหรามากๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะ เปิดไง ต้องลองเปิด อ่ะมาดูเบาะคนขับก่อน นี่เป็นไง ไม่มีขาดนะหมื่นโลนะฮะ หมื่นโลเท่านั้นแล้วนี่ฮะเบาะปรับไฟฟ้าครับ นะตัวท็อปสุดนะอันนี้ขาดไม่ได้ฮะหลังคา panoramic การเอ่อซันรูฟครับ หลังคาซันรูฟนะเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับตัวนี้ อ่าก็ให้ option มาครบๆเลยนะ สวยจริงนะคันนี้ ด้านหลังครับ นี่ฮะ แผงประตูเป็นไงสวยไหมดำ gloss เหมือนกันดำ gloss black นะตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะ แอร์หลังสองช่องครับ กว้างเหมือนกันนะ เอส ยู วี Cross Over นะครับ นั่งได้ห้าที่นั่งครับ แล้วก็ตัวรถยกสูงไปได้ทุกที่นะฮะ อ่า เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เป็นรถที่ขายดีอยู่แล้วนะครับ รถสไตล์นี้นะ เพราะว่าใช้ได้ทุกโอกาสนะครับ ไปต่างจังหวัดใช้ต่างจังหวัดก็ได้นะ อ่า ไม่ต้องกลัวหลุมกลัวบ่อเลยนะครับ นี่เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะ สองพัน นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด Skyactiv นะครับ อ่า ตัวนี้เติมเบนซินนะครับ นี่แบตเตอรี่อะไรเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนนะ สองพันยี่สิบห้า เดือนหกนะครับ แบตใหม่นะ อ่า นี่คุณดูสิ โหใหม่มากคุณ นี่น็อตไม่แกะ ไม่แกะน็อตเลยนะครับ นี่น็อตฝาโปร่งไม่ขยับ ดูด้านในด้วย อ่า นะฮะ ไล่ดูฝาโปร่งหน่อย โคตรใหม่อ่ะ เหมือนป้ายแดง สีเดิมทุกชิ้นนะ ย้ำนี่โลโก้มาสด้านะฮะ สีไม่เคยทำนะฮะ วิ่งหมื่นกว่าโล น็อตฝาโปร่งไม่แกะนะครับ ไล่ดู นี่น็อตนี้ก็ไม่แกะค่ะ เดิมหมดนะ นี่คุณดูรูกลมสวย ดูชุดแผงคานหน้า เหมือนป้ายแดงนะ ล้านสองคุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อครับ วันนี้เนี่ยคุณมาซื้อรถหมื่นกว่าโลเนี่ย เหมือนป้ายแดงนะ ขายไม่แพงนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับ ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ